สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya จะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Seven of Pentacles 4 เหรียญ Six of Swords นะครับ Nine of Pentacles ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Ten of Swords โอเคครับ ไพ่อาจจะดูเป็น negative แต่จริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะมีโอกาสของการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือสามารถที่จะจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไปได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมา10 ดาบ 10 ดาบเนี่ยหมายถึงชาวราศีกุมลัคนากุมสามารถจบปัญหาเคลียร์ปัญหาหรือสามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเริ่มต้นใหม่ได้การที่คุณยึดติดในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์มากเกินไปจากไพ่4เหรียญนะครับกับไพ่7ถ้วยเขาคนนั้นหรือคุณก็ได้กำลังยึดติดอยู่กับความรู้สึกที่มันยังไม่สามารถแบบ ปลดล็อกได้แต่มันก็ยังเกิดสภาวะของความรู้สึกที่ยังคลุมเครือด้วย Seven of Swords ตามหน้าไพ่คือเป็นรูปขโมยนะครับหมายถึงแบบทำอะไรลับๆล่อๆทำอะไรดูไม่จริงใจดูไม่จริงจังกับความสัมพันธ์มันทำให้เกิดความเป็น negative ในเรื่องของความรู้สึกก็เลยคิดเยอะฟุ้งซ่านมากขึ้นกับเรื่องของความรู้สึกและใจก็ยังยิ่งไปยึดติดกับมันมากเกินไปเลยทำให้ความสัมพันธ์ดูลำบากหน่อยกับในเรื่องของการที่จะ move on กับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแต่ไพ่บอกว่าถ้าเกิดชาวราศีกุมลัคนากุมพยายามปล่อยวางความรู้สึกให้ตัวเองเนี่ยนะครับปลดปล่อยพลังงานความรู้สึกให้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นจาก Nine of Will พยายามรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นมันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูซอฟต์ลงและสามารถเคลียร์คัดจบปัญหาไปได้ทำให้ความสัมพันธ์เริ่มกลับมามีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็อาจจะดูมีการปรับและเคลียร์กันได้ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์เริ่มกลับมามี ตอบรับตอบโจทย์กันได้มากขึ้นนั่นเองนะครับชาวราศีกุมลัคนากุมตอนนี้ดาวราหูเนี่ยโคจรมาทับลัคละได้ตำแหน่งเกษตรบดีคือความมั่นคงละ ครับสถานการณ์ในตอนนี้คือดาวราหูเนี่ยโคจรมาทับกับลัคนาของชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมแล้วนะครับทำให้เกิดลักษณะของการที่มีการปรับและการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแต่ต้องบอกตามตรงอย่างนี้นิดนึงสำหรับชาวราศีกุมนะครับใครที่มีอาทิตย์กำเนิดอยู่ที่ราศีกุมคนที่เกิดราศีกุมก็คือเกิดในช่วงประมาณวันที่14 หรือ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณเนี่ยในทุกๆปีเนี่ยครับของแต่ละคนเนี่ยที่มีเกิดราศีกุมแต่ไม่ใช่ลัคนานะครับเกิดราศีกุมเนี่ยนะแล้วมีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ตรงนี้ก็คือเกิดวันที่อย่างที่บอกไปว่า 14-15 กุมภาไปจนถึง เดือนมีนากุมภาไปถึงมีนาเนี่ยนะครับเป็นคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังมากกว่า คนเกิดลัคนากุมเพราะดาว ราหูเนี่ยจะทับอาทิตย์นะครับในพื้นกำเนิดดวงเนี่ยอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลำบากกว่าชาวลัคนากุมเยอะเลยนะครับถึงแม้คุณจะเกิดในราศีกุมหรือลัคนากุมเนี่ยปัญหามันเกิดเหมือนกันแต่คนที่เกิดกุมจะแบบโอ้แสนสาหัสกว่าคนเกิด ลัคนากุมเยอะเลยเพราะว่าคนเกิดราศีกุมเนี่ยดาวราหูเนี่ยจะดับดาวอาทิตย์นะครับในพื้นกำเนิดดวงก็เลยอาจจะทำให้เกิด ปัญหาเยอะกว่าหน่อยอันนี้ก็เลยต้องระมัดระวังโดยเฉพาะความไม่ชัดเจนเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เข้าทางอาทิตย์ราหูเลยนะครับอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเนาะแต่ว่าไม่ได้มาแบบทำให้ตื่นตระหนกตกใจหรอกแต่ว่าแค่บอกว่าคุณต้องระมัดระวังมากกว่าคนเกิดลัคนากุมเยอะเลยคนลัคนากุมก็อาจจะเป็นพินทุบาตตนุรักษ์บ้างแต่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะมันจะได้ครึ่งเสียครึ่งนิดนึงเพราะว่าตามตำแหน่งเกษตรบดีคือความมั่นคงอยู่แล้วถูกไหมครับมันก็อาจจะมีความอึดอัดความรู้สึกในเรื่องของภาระใจบ้างแต่สุดท้ายมันก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นตัวของตัวเองได้มากเท่าไหร่ทุกอย่างก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้นเท่านั้นเนาะทีนี้เราไปต่อกันในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างสำหรับชาวลัคนากุมนะครับ ไพ่ราศีกุมลัคนากุมความรักความสัมพันธ์ จะเป็นอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกของคน กลุ่มของเขาคนนั้นได้เป็นราชินีถือเหรียญ อัศวินถือดาบ The Lover นะครับ Devil มา แล้วก็ The Fool อิทธิพลใต้สำรับ10เหรียญมาโอเคครับไพ่บอกว่า ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมลัคนากุมเนี่ยเขายังรักคุณอยู่10เหรียญมาแปลว่ายังมั่นคงยังรักกับคุณอยู่แต่นะครับ รักของเขามันอาจจะไม่ได้ดูแบบ เฮ้ย รักเรารักหมายถึงว่าความรักของเรานิยามของความรักเรากับความรักเขาอาจจะไม่เหมือนกัน ถามว่าทำไมไม่เหมือนกันเพราะมันมี Devil มามันมี Lover มา รู้ไหมครับว่า7ดาบกับ Devil เนี่ย มันเป็นการการันตีกันและกันเลยว่ามันมีโอกาสที่ชาวกุมลัคนากุมจะเจอกับความรัก ที่มันเป็นความทับซ้อนในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์นะครับมันอาจจะดูเหมือนกับมี something wrong บางสิ่งบางอย่างนะอาจจะเป็นเราอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาในตอนนี้เป็นช้อยอย่างหนึ่งของเขาก็ได้แต่ไม่ทุกคนนะครับหมายถึงว่าบางคนอาจจะเป็นช้อยอยู่กับในเรื่องของความสัมพันธ์คุณอาจจะรู้สึกว่าได้ฉันยอมรับได้ฉันโอเคฉันอยู่ในฐานะช้อยของเธอก็ได้หรือไม่เปิดเผยก็ได้แต่ขอให้เธอรักฉันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งคุณอาจจะทำสำเร็จนะในสำหรับคนที่คิดแบบนี้แต่มันไม่ได้ดีและก็ไม่ได้ยั่งยืนสำหรับตัวคุณแต่ผมไม่ได้มีหน้าที่ไปแบบ เขาเรียกว่าชี้ชะตาชีวิตให้กับใคร คุณเป็นคนเลือกคุณก็ต้องรับนะครับ วิบากกรรมกับความรักและความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยดังนั้นถ้าคุณเลือกที่มีความสุข แต่มันก็จะเป็นปนกับความทุกข์ไปด้วยแบบนี้เป็นต้นดังนั้นชาวราศีกุมลัคนากุมใครที่กำลังอยู่ในภาวะของความรู้สึกในเรื่องของความไม่ชัดเจนเอ่ยความทับซ้อนในเรื่องของความรักเอ่ยให้คุณค่อยๆเคลียร์ บอกไว้ก่อนว่าค่อยๆเคลียร์ นะครับเพราะถ้าเกิดเรารีบเคลียร์เกินไปทุกอย่างมันจะจบลงไปก่อนโดยที่บางครั้งนะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะแบบ จริงๆมันอาจจะยังลงตัวได้เคลียร์ได้แต่บางครั้งเราจะใช้อารมณ์แล้วทุกอย่างจบได้นะมีไพ่ใบนี้อัศวินถือดาบบางครั้งเราก็ใช้อารมณ์กับเขาหรือเขาใช้อารมณ์กับเรามากก็ได้แล้วก็ยึดติดแล้วก็ฟุ้งซ่านอยู่กับความคิดตรงนั้นโดยที่ไม่สามารถปล่อยวางความรู้สึกได้ดังนั้นไพ่บอกว่าถอยห่างออกมาเป็นตัวของตัวเองสักพักหนึ่งก่อนนะครับแล้วเยียวยาความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นแล้วอาจจะได้คำตอบในสิ่งที่ดีมากกว่าเดิมนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะการที่เรารักใครสักคนหนึ่งอ่ะบางคนอ่ะอาจจะลืมรักตัวเองไปนะแต่ไพ่ใบนี้9เหรียญบอกว่าหันกลับมารักตัวเองก่อนแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าคุณไม่รักแม้กระทั่งตัวเองไม่มีทางที่เขาจะรักคุณได้หรอกเพราะตัวคุณยังไม่เห็นค่าตัวคุณยังไม่รักเขาเลยยังไม่รักตัวเองเลยและเขาจะรักเราได้ยังไงในเมื่อเราปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเตลิดไปถึงกับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นนะครับทุกคนเคยเป็นแต่ เป็นแล้วเปลี่ยนตัวเองไปในเวอร์ชันที่ดีกว่าไหม น่ะราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญแปลว่าการที่เราเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่าเดิมในการที่เราต้องใช้ความอดทนอดกลั้นซื่อสัตย์จริงใจ มันเป็นคุณสมบัติที่เด่นและดีสำหรับตัวคุณอยู่แล้วเพราะเขายังต้องการคุณในเวอร์ชันนี้ แต่นะครับเรากลับเป็นเวอร์ชันนี้ยังไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเราไปยึดติดในบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดติดเราไปยึดติดว่าแบบเฮ้ยเขาต้องเคลียร์ให้ฉันเขาต้องรักฉันคนเดียวเขาจะต้องไม่มีคนอื่นแบบนั้นแบบนี้คือจริงกฎพวกนี้ใครก็รู้ไม่มีใครอยากเป็นรองไม่มีใครอยากเป็นสองไม่มีใครอยากให้เขาไปรักคนอื่นด้วยสิไม่ต้องรักฉันคนเดียวไม่มีใครคิดแบบนี้ถูกไหมครับตรรกะนี้ใครก็รู้ไม่ต้องดูไพ่ก็รู้แต่นะเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ไง ราชินีถือเหรียญปรากฏแปลว่าเราต้องรู้จักอดทนกับการที่จะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้อดทนกับคนที่ไม่มีอนาคตนะ เดี๋ยวผมพูดน้อยก็ไม่เข้าใจกันก็คิดว่าทำไมต้องอดทนด้วยแบบนั้นแบบนี้คือต้องเข้าใจก่อนว่าผมบอกว่าอดทนในลักษณะที่ว่าไม่ไปแบบดิ้นไม่ไปแบบเดือกดานที่จะต้องมีเขาตลอดเวลาไม่ต้องไปแบบโอ๊ยเคลียร์ความชัดเจนตลอดเวลาให้มันชัดเจนถ้ามันชัดเจนมันชัดเจนมานานแล้วมันไม่ปล่อยมาขนาดนี้หรอก นะครับมันไม่ต้องปล่อยให้คุณคือเขาไม่ต้องปล่อยให้คุณมาอยู่กับตัวเองจนต้องรักตัวเองก่อนหรอกนะครับนะบางคนเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกที่อ่อนไหวและเซนซิทีฟง่ายอันนี้ผมเข้าใจเพราะผมเป็นนักพยากรณ์ผมพยายามอ่านและดูสถิติของพวกคุณมามากมายนะครับไม่ได้แบบ เอาตัวเองมาพูดอย่างเดียวเอาความรู้สึกเอาประสบการณ์เอาประสบการณ์ตัวเองก็มีประสบการณ์ลูกดวงก็มีนะครับตำราก็มีนะเอามาใส่มา mix มารวมกันให้หมดแล้วอ่ะ ก็เลยบอกว่าอดทนสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปถ้ามันดูมีอนาคต มันดูว่าเหมือนอย่างน้อยเขาก็ยังรักเรานะเขาก็ยังมีความรู้สึกดีกับเรานะที่เราจะแบบพยายามปรับและเคลียร์มันให้จบให้มันได้แบบนั้นน่ะอันเนี้ยมีโอกาสที่จะไปต่อน่ะมันมี เพียงแต่ถ้าตัวเราเองใจเย็นในการตัดสินใจแล้วไม่ผูกมัดผูกติดจนเกินไปเพราะไพ่บอกแล้วว่าคุณจะมีความสุขได้ต่อเมื่อคุณต้องใช้ความอดทน อดทนในที่นี้คืออดทนในลักษณะที่ว่าต้องพยายามหาความชัดเจนแต่ไม่ใช่ว่าไปแบบ เขาเรียกไงดีล่ะไม่ใช่แบบไปตั้งป้อมกับเขาไม่ใช่ว่าจะไปแบบ พยายามที่จะไป ทำให้เขาอะพูดหรือง้างปากเขาให้พูดอะไรแบบนั้นไม่ใช่แต่หมายถึงว่าอดทนที่แบบว่าให้ทุกอย่าง มันกระจ่างด้วยตัวของมันเองอะนะครับอะไรแบบนั้นแล้วก็อดทนที่จะรักตัวเองพอที่จะทำให้ทุกอย่างมันยืนหยัดต่อไปได้ถ้าคุณยังอยากมีเขา หรือว่าคุณยังมองเห็นอนาคต คุณต้องไปประเมินเอาเองนะครับว่าคุณมีอนาคตกับเขามากเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวคุณ นะถ้าคุณไม่หลอกตัวเองยังไงมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นคุณต้องปล่อยวางความรู้สึกแล้วคุณจะเป็นอิสระในใจของคุณได้มากกว่าเดิม ใจของเราเนี่ยมันเป็นของเราเรามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปหรือจะทำยังไงก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองแต่มันต้องอยู่กับความที่ถูกต้องตามหลักของมันด้วยเพราะถ้าเกิดผิดมันก็จะสลับหัวสลับหางไปสุดท้ายก็ลำบากเองเหมือนเดิมดังนั้นไพ่บอกว่ายังพอที่จะทำให้เราสามารถฮีลลิ่งความรู้สึกของตัวเองแล้วค่อยๆเคลียร์ทุกอย่างจะค่อยๆลงตัวแล้วจะมีความสุขได้ถ้าเรามองเห็นถึงอนาคตของเรามากขึ้นนะครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่boopaya 59ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ